เพิ่งเกิดค่ะ
อู้อายุไม่ถึงวันนะครับนะ
จับได้ครับ
จับได้เหรอครับหน้าตาน่ารักน่าชังมากเลยครับ โอ้ยตกใจ สิบเอ็ดเดือนจะตัวประมาณนี้เลยพี่เอาดีๆสองหมื่นนะ
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
ควายงามกับควายกับข้าวอะค่ะ
สองขวบครึ่ง ใจเย็นๆนะจ๊ะ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพื่อที่จะมาตามหา สัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเลยนะครับ ก็มาติดตามรับชมกัน กับการเดินทางมาต่างจังหวัดของเบียร์ทริปนะครับของพวกเรานะมาถ่ายครัวคุณเอียง
สวัสดีเจ้าวันนี้มาไกลเนาะมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะเจ้ามาดูฟาร์มอ้นใหญ่ค่ะหมอคมนะคะ
ครับ
ดังมากเนาะรายการมาถ่ายเยอะแยะเลยเนาะพี่เบียร์เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
อืม น่าสนใจนะ ครับไปเลยดีกว่าเนาะ
แถวนี้ก็วิถีชีวิตได้อยู่นะมีรถอีแต๊กรถไถเยอะแยะเลยค่ะขนอ้อยขนมันสำปะหลังค่ะ
ก็ ครับ ไปไปเยี่ยมชม
สวัสดีคุณหมอคมก่อน
ข้างในนิดนึงนะครับอือหือ รอบนี้เลาะกันมาหลายจังหวัดกันเลยนะครับ เพื่อที่จะมาตามหาชีวิต ของคนในท้องถิ่นกันนะครับมา ครับเราก็มาทักทายเจ้าของฟาร์มกันหน่อยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพอดีเดินทางมาไกลได้เห็นทางเพจทางโซเชียล
ครับ
ก็เลยอ่าอยากจะมาสัมผัสการเลี้ยงอ้นของคนที่นี่หน่อยนะครับ
ครับครับ
ครับไม่ทราบว่าพอดีว่าเลี้ยงได้กี่ปีแล้วครับเนี่ยครับ
ประมาณปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีที่เจ็ดแล้ว
ครับ
โอ้โห แล้วก็มีประมาณกี่ตัวแล้วครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้มีแม่พันธุ์ก็ประมาณห้าสิบแม่ครับ
ห้าสิบแม่
ครับ แล้วลูกลูกมันอีกประมาณหกสิบเจ็ดสิบตัว
โอ้โหเจ็ดปี
ครับ
ออกลูกหลานได้ขนาดนี้เลยเนาะครับเดี๋ยวอยากจะขอเยี่ยมชมนิดนึงได้ไหมครับ
ครับครับได้ครับ
อ่าครับงั้นเดี๋ยวไปดีกว่าเนาะครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับ
ไปเลยครับ
<laughs> พอดีว่ามีนางเอกประจำอ่าทริปด้วยครับอ่ะมาทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดีค่ะทุกคนวันนี้
พาไปปิ๊ง
ใช่หนิงอยากมาดูตัวอ้นด้วย
จ้าพี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวเรา ไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปเลยดีกว่าจ้าครับโอ้โห
ตื่นเต้นนะไม่เคยเห็นเลย
ครับ พอดีว่าเขาเลี้ยงได้เจ็ดปีแล้วก็ อ่ามีหลายตัวด้วยนะครับนะเป็นสัตว์เศรษฐกิจขึ้นชื่อ โอ้
เขาบอกว่าตัวนะ
ไก่หรือเปล่าฮะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่
อ๋ออยู่ตรงนี้เองครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
โอ้นี่ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ปุ๊บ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 ขอดูหน่อยโอ้
อุ้ย
เขาดุไหมครับนะครับ
จับได้ครับ
จับได้เหรอครับ
ครับ
โอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตซูม ใกล้ๆนะครับอืมนี่
นี่ลูกมันครับ
โอ้โห อันนี้ลูกเหรอครับเนี่ย
ครับสามเดือนสี่เดือนประมาณสี่เดือน
นี่คือมันมันอ่าเป็นหนูพุกใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้คือลูกนะครับโอ้ดุมันจะไม่ดุเนาะอ๋อหน้าตาน่ารักน่าชังมากเลยครับอ่ะแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ตรงไหนครับ
ครับไม่ดู นี่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ตรงนี้โอ้
นี่แม่พันธุ์
อ่าดุไหมครับตัวนี้ครับ
ไม่ดูครับ
อ๋อไม่ดุนะครับแต่ว่าเราก็เกรงเกรงนิดนึงครับอืมโอ้น่ารักจังครับนี่อืมอย่างตัวนี้ประมาณอายุประมาณกี่ปีแล้วครับโอ้ยตกใจ
ปีนึงครับ
<laughs> ปีหนึ่งใช่ไหมครับอ๋อปีหนึ่งโอ้ใจเย็นใจเย็นจ้ะไม่ได้ทำอะไรจ้ะโอ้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 ตัวใหญ่มากครับอะไรครับอืมโอ้
อ๋อ
เสียงเขาเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
ครับ
โอ้ครับโอ้เสียงอ้นเป็นอย่างนี้นะครับอืมอ่ะพอดีก็ <laughs> ไม่กล้าจับ
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่กล้าอุ้ม
ใช่แต่มันน่ารักเลยนะ
กลัวเขากัด
ครับ
อุ้มได้ไหมคะ
ให้
ได้ครับ
ให้คุณลุงเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยได้
ใช่ใช่ใช่ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับโอ้โหปกติมีคนมาเยี่ยมชมเยอะไหมครับนะครับ
ไม่มาบ่อยครับแต่ผมไม่ค่อยได้ให้มา
อืมครับ
เพราะเป็นโควิดกันไม่ค่อยอยาก
อ๋อครับครับได้ได้ได้อ่ะเราต้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้น่ารักมากครับโอ้โหแต่โอ้โหดูเขี้ยวมันดิโอ้โหดูดูเขี้ยวมันครับอืมแต่น่ารักมากเลยนะครับ
ดูฟัน้เขาสิ
โอ ครับเดี๋ยวให้สาวๆอยากจะลองสัมผัสดูไหม
อยากจับไหมคะ
<laughs> คุณยังลองดูไหมน้องนิ้งก็ได้
กลัวไหมจ๊ะ
ครับอ่ะ
นี่ไงน้องพึ่งนะคะ
นี่กัดแล้วครับ
ครับเสียวมากเลยอ่ะลองดูลองอ่ะแป๊บนึงนะ
เก็บลูกหน่อย โอ้
ครับ
น่ารัก
อือโอ้น่ารักมากเลยนะอือครับนี่เราก็มาไกลเพื่อที่จะมาชมตัวอ้นน่ารักน่ารักเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ค่ะขนเขาแบบ
ครับ
<laughs> ตอนนี้หนิงยืนตัวแข็งเลย
ครับ
มันน่ารักนะ มันมันเหมือนกระต่ายเลยค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ง่วงๆอยู่ตอนนี้ตื่นเลยใช่ไหม
ตื่นเลยค่ะ
ตื่น <laughs> เลยนะ
หนักมากเลยนะคะกี่โล
ครับ
ห้าโลครับ
คะเนี่ย ห้าโลว่าแล้วหนักมากเลย
ห้าโล เอ่อไอตัวนี้นี่
อันนี้ เป็นตัวลูก
ราคาประมาณตัวเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นอัพครับ
สองหมื่นอัพถือดีๆนะจ๊ะ
โอ้ โอ้ย
เป็นห่วง
สองหมื่นแล้วค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอะครับอืมครับ
เขากอดนิ้วเราไว้
โอ้โห
เขากลัวตก
ครับ
เขากลัวตก
มันไม่กัดหรอ
ครับอืมอย่างนี้
เหมือนกัน
น่ารัก
นี่เองครับ
ดูหางเขาสิคะ
เริ่มเลี้ยงเริ่มเลี้ยงเมื่อไหร่
ครับ
กี่เดือน
ไอ้กว่ามันจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลานานไหมครับกี่เดือนครับ
นี่ประมาณอ้นประมาณสิบเดือนครับ
สิบเดือน
สิบสิบเอ็ดเดือน
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนจะตัวประมาณนี้เลย
ครับ
อ๋อครับโอ้โหนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะครับนะครับเลี้ยงได้ประมาณเจ็ดปีแล้วให้เขากินนะครับเป็น
ก็มีอ้อยมีข้าวโพดแล้วก็อาหาร
อ้อยข้าวโพดอืม
อาหารต้องอาหารสัตว์ด้วยอาหารสัตว์ผสม
ผสมใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ มันจะได้โตไว
ครับ แล้วอย่างสมมติว่าเราไปหาในป่าอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาเลี้ยงกับเขาอย่างเงี้ยมันมันมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมครับ
มันก็อยู่ด้วยกันได้ครับ แต่มันแต่ของในป่ามันดุ
อ๋อใช่ใช่
ส่วนครับมันดุส่วนมากเขาไม่เลี้ยงกัน
อืม อ๋อเขาไม่เลี้ยงกัน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงตั้งแต่อ่ากำเนิดเลยเนาะเขาจะได้คุ้นชินกับคนนะครับ
ครับ
อ๋อน่ารักคือรวมกันหลายๆตัวนี้ตรงนี้กับตรงไหนอีกคะ
อืม
ตรงนี้ก็นู่นนู่น
เลี้ยงแต่ตรงโต๊ะตรงนู้นอีก
อ๋อไปตรงนู้นเหรออ่าไปดูหน่อยปะครับไปโอ้โห
ค่ะ หนูขออุ้มหน่อยนะคุณพ่อ
ครับคุณเองคุณเองอยากสัมผัสหน่อยนะลองหน่อยมา
คุณหมอคมขออุ้มหน่อยนะคะขอถ่ายรูปใช่ใช่
ครับแป๊บนึงนะครับ ครับอ่ะคุณเองเป็นไงบ้าง <laughs> อ่าดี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 เอาดีดีเอาดีดีสองหมื่นนะเดี๋ยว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 
โอ้โห ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย สองหมื่นห้าหรือเปล่าคะ
ใช่
สองหมื่นอัพสองหมื่นหก
สองหมื่นอัพ
สองหมื่นอัพนะหนึ่งสองโอ้ตัวใหญ่มาก
สองหมื่นไม่ขาด
เขากลัวตก
เขาก็โตนะอุ้มดีอุ้มเขาดีดีโอ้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 ใจเย็นใจเย็นหนูหนูใจเย็นอ่ะ
เขากลัวกล้องหรือเปล่าคะ
อ่าเลยพอละ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เขาเขาดิ้น
มันก็ตก
ครับขอบคุณครับอืมนะมีโซนอื่นอีกไหมครับเนี่ยโซนนู่นนะครับโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> นี่คือของดีจังหวัดอุทัยธานีนี่แหละมาไกลเพื่อที่จะมาชมตัวอ้นมีกี่เจ้าครับจังหวัดเนี่ยครับ
มีหลายเจ้าครับ
มีหลายเจ้าเนาะครับมาดูฝั่งนี้บ้างครับ
ครับ ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
พ่อตัวผู้ตัวเล็กกว่าหรือเปล่าคะสีจะดำๆกว่า
ดูตัวเมียมันตัวผู้
อ๋อมันดูตรงไหนคะสังเกต
มันมีมันมีนะครับมีไข่มีอะไร
อ๋อมีไข่แต่
ตัว
อืม
ตัวเหมือนกันหมดเลย
ตามตัวเมียก็หมดหนูไม่รู้ตัว
อ๋อเสียงมัน
เสียงน่ารักมากเลยอืม
เลี้ยงทีละสองตัวเหรอคะ
นี่กำลังผสมพันธุ์กัน
อ๋อผู้กับตัวเมีย
อ๋อเอาตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันเพื่อที่ให้เขาผสมพันธุ์นะครับครับตอนนี้เขาก็เอามาผสมพันธุ์กันนะครับตัวผู้และตัว
ครับ
ฟันเขาทำไมสีเหลืองคะ
เมียนะ ครับผมผมเห็นเขามีการตัดฟันเขาด้วยเหรอครับ
น่าจะฟันยาวครับ
ถ้าฟันยาวตัดได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตัดได้
อืม
อ่ะ
<laughs> น่ารักดีนะอายุไข่เขากี่ปีครับ
อายุไข
ประมาณเจ็ดถึงสิบปีแล้วที่อ่า
เจ็ดถึงสิบปีครับแต่เสียงเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยดูมันหลับ
ครับโอ้
น่ารัก
น่ารักมาก
เหมือนหนูเลยอ่ะ
กิ๊กก็กิ๊กลูกเขาน่ารักมาก
เอามาผสมพันธุ์กันนะครับมีหลาย
เวลามันตัวเล็กๆเป็นลูกอะค่ะเลี้ยงกี่เดือนถึงจะโตแบบนี้คะ
หลายบ่อเลย ครับอืม
ที่ผมเลี้ยงเจ็ดปียังอยู่อยู่เลย
ยังอยู่เหรอครับตัวไหนครับตัวไหน
ครับแต่แต่ผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วเหี่ยวมัน
อ๋อ
อ๋อ
แก่แล้ว
อ๋อแก่แล้วนะครับนะ
ก็อยู่อยู่ไม่นานนะคะอ้นเนาะ
ฮะ ครับ
อายุเขาไม่
อายุไม่ค่อยยืน
เยอะเท่าไหร่นะครับ
อ้าวโทษนะคะ
แต่เสียงเขาน่ารักมากเลยอ่ะอื
โอ้เยอะมาก
ปกติลูกค้านี่จะมารับตอนอายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณหย่านมอะครับ
หย่านมแล้ว
หย่านมแล้วประมาณสี่สิบห้าถึงหกสิบวันช่วงนี้
อ๋อสี่สิบถึงห้าสิบ
ดูมันหลับ
สี่อ่า
กว่าวันก็สามารถ
ได้จำหน่ายได้แล้ว
จำหน่ายได้แล้วนะครับ
เนี่ยดูมันหลับ
ครับโอ้
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยครับโอ้บรรยากาศที่อุทัยธานีก็คล้ายๆทางภาคเหนือเลยนะครับเนี่ยครับอ่ะโอ้น้องหมาใจเย็นจ้ะ <laughs> ใจเย็นจ้ะเบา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  <laughs> อย่านะจ๊ะ
มีเกิดสิบเอ็ดมีนา
นี่ทีมงานพาไปปิ้งนะครับ
ได้ยินเสียงด้วยเขาจะกัดหรือเปล่าคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะนี่คือลูกเขา
ลูกไม่กัด
หนูขอหนูขอตัวเดียวก่อนได้ไหมคะ
เฮ้ยเหมือนหนูเลยเนาะ
โอ้
ยายลม
โอ้ยทุกคน
น่ารักมาก
โอ้ ยนี่ก็คือลูกจริงๆค่ะเบบีทารกมากๆเลยค่ะเขาน่าจะเพิ่งเกิดใช่ไหมคะดูยังไงเหรอคะว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียเขาดูตรงไหน
ดูยากครับตัว
ดูยาก
อ่าดูยากแต่ตัวเล็กอ่ะ
อืม
นี่เพิ่งเกิดได้ประมาณวันที่สิบเอ็ดอะครับสิบเอ็ดมีนา
อืมนี่ครับคือตัวอ้นแรกเกิดตัวเขาจะสีแดงๆแบบนี้นะครับ
ห้าปีเริ่มห้าปีก็ไม่ทับคน
อายุเขาเจ็ดถึงสิบปีแค่นั้นนะครับนะตัวอ้นนะครับ
ให้ คุณหมอคมฝากเพจด้วยนะคะ
มีเพจติดต่อครับเผื่อเพื่อนๆที่ติดตามสนใจอาจจะมาตามรอยมาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม
อ่านค่ะ
เพจก็ฟาร์มฟาร์มอ้นใหญ่หมอคมจังหวัดอุทัยธานี
ได้ครับ ฟาร์มอ้นใหญ่นะครับ
ครับหมอคมจังหวัดอุทัยธานีเพจ
เบอร์โทรก็ตามตามในเพจเลยนะครับ
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนห้วยแห้งเลยนะคะ
ครับตามในเพจ ห้วยแห้งครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะได้มาเยี่ยมชมอีกรอบนะอยากเห็นตัวเล็กๆแดงๆนี้พอจะมีให้ดูครั่บไม่มีแล้ว
ใช ตอนแรกเกิดอะค่ะ
ตัวเล็ก แดงแดงนี่กำลังออกเห็นมันน้ำนั้น
อืม
เดี๋ยวจับให้ดูไหม
ฮะมีมีด้วยเหรอครับ
มีแดงๆไปดูลูกมันแดง
ฮะจริงดิอ่าไปดูดูหน่อยไปดูหน่อย
เออเดี๋ยว
<laughs> มีเหรอครับผมว่าไม่มีเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับมาออกข้างนอกกันดู
ๆอ๋อ
อ๋อได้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 
ไม่ทนนะ
ครับครับอ๋อมีข้างในนู่นนะครับนะครับโอ้น้องหมาดุไม่ได้เสียว <laughs> ครับอ๋อมีนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แดงๆเลยว่ะ
ดูนิดนึงพอดีว่าคุณหมอคมบอกว่าเดี๋ยวจะไปหยิบมาให้นะ
ค่ะ
ครับผมชอบบรรยากาศรอบๆบ้านมากเลยนะคล้ายๆทางภาคเหนือเลยอ่ะ
ยังชนบทอยู่เลยนะคะใครสนใจก็เดี๋ยวเด้งเบอร์เด้งเพจคุณหมอคมให้นะคะ
ใช่ ครับ
มีเยอะมากค่ะที่นี่
ครับอืมตัวใหญ่กว่าหนูพุกมากเลยนะ
ซื้อไปเลี้ยงไหมคะ
ครับอ๋อเพิ่งออกเมื่อกี้นี่เองเหรอ
เพิ่งเปิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดดิมี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้น่ารักมาก
เพิ่งเกิดค่ะ
โอ้ตัวเขาเป็นแบบนี้นะ
เพิ่งออกเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่เองเลยนะ
อืม
โอ้
โอ้ของนู้นไม่มีมีเฉยเลยครับ
ย โอ้
น่ารักน่ารักครับอืมอายุไม่ถึงวันนะครับนะเมื่อ
เบบีเบบี
<laughs> มีถึงวันเพิ่งออก
กี้นี่เองครับ โอ้ตื่นเต้นมาก
เลือดยังติดเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
ชมมาเยี่ยมชมก็ได้นะครับนะหรือว่าจะซื้อไปเลี้ยงก็ได้นะครับนะ
ตายมาเตะ
อืม
สามารถมาสอบถามทางเพจได้นะครับ
ครับ
เลือดเลือดยังเลือดเลือดยังติดอยู่เลยอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ <laughs>
<laughs>
ตายังไม่เปิดเลย
ครับ
ลองตลอด
ตัวอ้นก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับนะแล้วก็คุณหมอคมก็จะเอาอาหารมาให้นะเป็นข้าวโพดนะครับนะนี่คือโรงอาหารเลยนะส่วนตัวเล็กทารกก็อยู่ข้างในนู่นนะครับเนาะครับเราจะไม่รบกวนเขานะครับโอ้โหนะก็ได้ความรู้มากมายเนาะครับไงต้องขอบคุณหมอคมมากเลยครับเดี๋ยวเด้งเพจให้นะครับนะเผื่อเพื่อนสนใจนะครับนะ
อ่า ครับครับ ครับครับ
ครับอุทัยธานีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอะไรบ้างครับอ่านอกจากอ้นนะครับ
ควายครับควายควายใหญ่อืมควายใหญ่
อ๋อควายมีควายอีก โล
ครับ
ประกวดควายแบบนี้เหรอครับ
ครับประกวดควายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อสองสามเอ้ยประมาณครึ่งเดือนเขาก็ประกวดควายกัน
อ๋อน่าสนใจควายใหญ่เลยนะครับโอ้โหที่นี่ก็น่าสนใจมากเลยผมก็มาครั้งแรก
ควายใหญ่ ครับ อ๋อครับ
<laughs> ครับจากเหนือมาสู่โอ้โหที่นี่เลยหลายร้อยกิโลเนาะ
ครับครับ
ครับไงต้องขอบคุณมากๆนะครับไว้โอกาสหน้ามาเยี่ยมชมใหม่ครับขอบคุณมาก
ครับครับ อาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับโอ้
สวัสดีครับ
ะ
โหอ้าวอะไรเนี่ย <laughs> เหมียว
<chuckles>
เมียวเมียวเมียวสีสวยเนาะ
ครับ
พวกพวกนี้ไม่กวนอ้นหรอกเนี่ยเห็นอ้นแล้ววิ่งหนีมัน
ครับ เอาเราโกอ้นเหรอ
มันมันคุ้นแล้วมั้ง
<laughs> อ๋อ
เห็นมีหมา มีน้องแมวนึกว่าจะแบบว่า
ไม่เป็นไรครับอืม
ครับ
อ้นออกมานี่ไม่เป็นไรเลยหมาเหมือนไม่กัดหรอก
ครับนี่ฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีใครสนใจโทรมาสอบถามเบอร์นี้ได้นะครับ
ใหญ่
นะครับ
ปีนี้ห้าโลหกห้า
ครับพอจากที่เราดูอ้นเสร็จตอนนี้เราก็มาชมวิวสวยๆแม่น้ำสแกกรังนะครับจังหวัดอุทัยธานีโอ้โหบรรยากาศสวยๆนะครับนะลมพัดเย็นสบายมาทักทายครัวคุณเอียงท่าเรืออะไรเนี่ยครับคุณเอียง
สวัสดีเจ้าท่าเรือเทโพนี่เรามาต่อช็อตทริปที่เราไปดูอ้นนะคะ
ครับ
ของดีเมืองอุทัยอีกแล้วนะคะ
ใช
ตรงนี้เป็นท่าเรือ
่
ท่าเรือเมเกาะเทโพค่ะ
อืมครับครับ
ตรงนี้จะมีร้านอาหารอยู่ซ้ายมือแล้วก็ขวามือเยอะเลยนะคะริมน้ำแบบนี้มีหมูกระทะกลางวันด้วยนะพี่เวีย
ครับ มีหมูกระทะตอนกลางวันด้วย
แต่ แต่เรายังอิ่มอยู่ เราจะกินส้มตำแซ่บๆบ้านๆตรงนู้นนะคะ
ขอแบบเบาๆก่อนเนาะเบาๆท้องก่อน
ใช่อาจจะไปต่อคาเฟ่นิดนึง
ได้เลย
มาดูวิวค่ะตรงนี้มีประวัติท่าเรือเมด้วยนะพี่เบียร์
โอ้โหแต่วิวสวยมากเลยนะครับนะ ครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่พาเพื่อนๆรับชมนะครับกับแม่น้ำสแกกรังนะครับบรรยากาศสวยๆในวันนี้นะครับอุทัยธานีของพวกเราในวันนี้นะครับตลาดอุทัยท่าตาแว่นวัดโบสถ์
นี่ ไหลมาลงแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้เลยนะคะแม่น้ำสแกกรัง
ครับ ไปไปหาอะไรกินเล่นก่อนนะครับ
นี่ไงท่าเรือเมล์อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
แต่เราไปตลาดฝั่งนู้นตอนเช้า
ท่าเรือเมนะครับไปไปหาอะไรกินเล่นกันก่อนเนาะครับ
แซ่บ
เขตความอร่อยนะครับ
ร้านบ้านๆเลยค่ะ
ครับ
กินแซ่บๆต้องแบบร้านส้มตำบ้านๆแบบนี้แล้วก็บ้านหลังเก่าหลังนี้นะ
ครับ
บ้านโบราณเขามีที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะเห็นไหม
ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับโซนอ่าอุทัยธานี วัฒนธรรมใกล้เคียงกับภาคเหนือบ้านเราเนาะ ครับ ตำส้มตำกับใส่แมสก่อนนะครูยัง ครับ โอ้โหว่าไงจ๊ะหนุ่งหนิงร้านประจำหรือเปล่าคะ
ค่ะเป็นร้านที่พี่บุ้งแนะนำมา เรียกได้ว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยต้องโดดมากินทุกวันอ่าเขาบอกเด็ดตรงนี้ก็เลยพาพี่เอี้ยงมาลองชิมรสชาติ
อ๋อ อื มจ้ะ ครับ
ดูราคานะคะสามสิบสี่สิบ
ไม่แพงนะครับอืม
ยี่สิบห้าบาทก็มี
ถูกมาก
โอ้โห
ใช่
ครับ
ตำหอยสามสิบนะ
รู้แล้วทำไมพี่บุ้งชอบโดดเรียนมาเพราะน่าจะมีตังค์อยู่เท่านั้น
อื
ฮะ
ม <laughs> มีตังค์
หยอก
ค่ะเมื่อกี้สั่งไป
<laughs> ครับ
อาหารถูกมากค่ะ
เยอะหรือยัง
เพื่อนๆอาจจะงงว่าบุ้งคือใครบุ้งคือเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะ
เจ้าถิ่น
อ๋อ
ทักทายหน่อย
นี่พี่บุ้งค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหหนุ่มหล่อของเรา
เลยค่ะ ต้องโดดเรียนมากินเท่านั้นนะร้านเนี้ย
ใช
<laughs> จ้าอารมณ์ดีมากเลยคน
่
แล้วปัจจุบันปัจจุบันเด็กๆก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
นี้นะ อืม
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวสักพักก็จะมีคอซองเดินเข้ามากินอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไปไปคอซองแล้วเด็กช่างก็มีส่วนมากเด็กช่างเด็กช่าง
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอาหารที่เราสั่งกันเนาะครับ
เยอะมากนะคะ
หอมๆเลย อ๋อ
เอาไหมล่ะ
ต้มแซ่บหมูที่นี่นะคะลองตักขึ้นมาหน่อย
นี่คือต้มเส้นหมูเหรอ
พี่ก็นึกว่าน้ำมาม่าต้มยำ ไก่ย่างร้อนๆยายอ้อยนะคะ
จ้า จ้ายายอ้อยอีสานก็ชุโพ
ค่ะ
เอาอ้อม แกไม่ให้ถึงบ้านแกก่อน
ขายอะไรคะ โอ้ข้าวต้มกะทิอร่อยแน่นอนรับรอง มาค่ะน้องหนิง มาแล้วจ้าไก่ย่างยายอ้อย ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
เอีย
<laughs> ทีมงานพาไปปิ้งเยอะมาก <laughs> ก้อยสุกมาแล้ว คอหมูย่าง
กลายเป็นหนักเลย
ตำไก่ย่างค่ะ
ดูอาหารครับ น้ำลายไหล แตกฟองทะลุจอครับ
ทำยังขึ้นเลย
โอ้ ตำมะม่วงเหรอครับเนี่ย
ใช่
อืม
โหตำมะละกอเลยนะ
ไฮไลท์เลยนะ มาแล้วส้มตำครับสาวๆจัดการเลยครับมา
ตำปูปลาร้า
ต้องชิม
ครับ
แซ่บอีหลีลุยเลยค่ะทุกคนกินเลยค่ะ
ชื่อชื่อ อ่ะจัดไปครับมา
พี่อยากชิมอันนี้แหละ มันแปลกมาก
มันคือต้มแซ่บ
ต้มแซ่บหมูสับ
เห็นครูยังบอกว่าถ้าใส่มาม่านี่คือใช่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เลย มาม่าต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ อืมนะ
ฮะว่าไม่ได้
เป็นไงบ้าง
อืม
ครับ
อร่อยนะ
แซ่บ
คอหมูย่างอร่อยมาก
แซ่บหลายเด้อ เดี๋ยวก็จะให้ทีมงานพาไปปิ๊งชิมเนาะครับ
ต้องชิมส้มตำที่นี่ครับ
ทำไมถึงมาร้านนี้ก่อน
ทำไมถึงมาร้านนี้เป็นร้านที่มาตั้งแต่ตอนเด็ก
มาตั้งแต่ตอนเด็ก
แล้วมันไม่ธรรมดา
อ่า
โดดครับ
โดดเรียนมา
ครับ <laughs> เรียนค่อยเรียนไม่เรียน
กราบขอโทษอาจารย์ย้อนหลังด้วยนะคะ ที่พี่บุ๊คทำตัวเกเรขนาดนี้
แต่อร่อยอร่อยแล้วราคาไม่แรงใช่
อาหารถูกมาก ยี่สิบห้าสามสิบ ดูสิทุกคน นะ
ใช
โอ่้ นี่คือไร่ของน้องบุ้งนะ
<laughs> เดี๋ยว พาลงไปดูต้นถังกันดีกว่า
ครอบครัวเขาทำแบบ
โอเค
มาครับ
เป็นไร่ควายฟาร์มค
ไปเลยค่ะ
ครับ
วายเนาะครับ
ที่นี่เป็นของพ่อน้องบุ้งเลย
ใช่ครับ
ครับอ๋อ
พ่อน้องบุ้งเป็น เอฟ ซี Beerทริปนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ขอบคุณมาก <chuckles>
ควายน้องบุ้งประกวดได้ที่เท่าไหร่เอ่ยปีนี้
อ่าปีนี้ได้ที่สามครับ
สาม
โอ้โห
ที่สามโอ
ปีนี้ได้ที่สามประก้วดครั้งแรกประกวดครั้งแรกก็ก็ได้อ่าที่สามอ่ะรุ่นฟันน้ำนมเลย
ควายเยอะมาก
ครับ
อ่าฮะ ช็อกเหมือนกันที่ได้ตอนแรกคือทุกคนไม่คาดหวัง
<chuckles>
อุ้ยนางสวยจริงๆ
ครับ
ใช่
นะ ดูในแบบ เฟซบุ๊ก อะสวยมาก
ตัวใหญ่มาก
อืมได้ๆอ่ะ
ตัวแบบเงาวับเลยอะ
เขาเป็นประเพณีอะไรแข่งควายไงเหรอครับ แข่งควายสวยงามเหรอ
ใช่ครับ
มันเหมือน
อ๋อ
ของ
จังหวัดเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องนี้
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องควายก็ต้องอุทัยธานี
แต่เรามา
อุทัยธานี
โอ้โ
อ๋
ควาย
ห
อ ครับครับ
งาม
แต่ละบ้านก็จะเลี้ยงควายมาประกวดใช่ไหม
เอ่อจะเป็นควายงามกับควายกับข้าวอะครับ
ควายมัน ใช่
ฮะ ควาย
อืม
ใช่ควาย
กับข้าว
เหรอ
กับข้าว
ตรงนี้ควายกับข้าว
เดี๋ยวควายกับข้าวนี่เป็นยังไงนะ <chuckles> ควายงามนี่พอรู้อยู่นะ
เอามาทำอาหารเหรอ
ควายเนื้อเนี่ยแหละครับ
ฮะ
อ๋ อ
คือควายเขาจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือ
จ้ะ
ควายงาม
จ้ะ
เพาะพันธุ์ลูกเอาไว้ประกวด
ระวังนะ ระวังนะ
โอ้
เพาะขาย
อืม
ค่ะ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือควายเนื้อควายกับข้าวควายตลาด
หรือว่าเรียกง่ายๆคือควายเขียงนั่นเอง
คือขายเนื้อ ใช่ครับใช่
อ๋อครับครับ
ควายเขียวไอ้ข้างข้องเหรอร้องไห้ใช่ป่ะ
<chuckles> ครับ
สวยมาก
อันนี้ควายควายเนื้อเนาะ
แล้วเขามองเรานะ
โอ้โห แล้วเขาดุไหมครับนะครับ
ไม่ดุครับไม่ดุแต่ว่าเขาเขาจะตื่นหน่อยๆเพราะว่า
ไม่ดุนะ
ตื่นคน
มีคนแปลกหน้า
ใช่ใช่
อ๋อตื่นแปลกคนแปลกหน้า
อะไรรู้ไหม ดีมากเลยที่เราไม่ได้ใส่สีแดงมา
<chuckles> ใช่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  ตอนนี้ใครใส่สีแดงก็มีหนาวหนาวนะ โอ้เขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วอะ
มีแล้ว
อ๋อวิ่งหนี
ไปไหนอะลูก
อย่าไปอย่าเพิ่งไปไหน ขอสัมผัสหน่อยไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้อนมาฮะ
โอ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เคค่ะ
อ่านี่แตงโม
อืม ชื่อแตงโม
ใช่อุ้ย
พี่บุ้งเวลาไป
<chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้มุกนะ
อ๋อนี่นี่โอเคโอเค
ไม่ได้มุกไม่ได้มุกไม่ได้มุกอืม
ก็เราก็มากับพาไปปิ้งนะครับแล้วก็มากับน้องบุ้งเจ้าของฟาร์ม
อ่าควายพันธุ์ดีต้องบ้านลุงติ๊ก บ้านลุงติ๊กควายงาม
ที่บ้านทำฟาร์มควายประกวดได้ที่สามนะ
สวัสดีค่ะน้องแตงโม
ครับ โอ้แต่เขาเขาจะดุไหมเนี่ย เสียวอ่ะก็อย่าไปอยู่ใกล้นะอ่ะขอซูมดูใกล้หน่อยนึงอ่ะซูม น้องแตงโม ขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะจ๊ะ ครับ โอ้แต่สวยมากเลยอ่ะครับ
เดี๋ยวใช้มอเตอร์ไซค์ต้อนควายมาทางนี้นะ
ครับ สวยมากเลยนี่ฟาร์มควายที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีทั้งแบบประกวดแล้วก็แบบเนื้อนะครับ โอ้โหนุ่งนิ้งนุ่งนิ้งระวังนะใจเย็นใจเย็น
แต่เขามัดไว้ไม่เป็นไร
อีแตงโมไม่คุ้นชินเด้อ
ครับ
ปักเขาเรียกปลักครับ
เขาเรียกปักระวังตกปักใช่ไหม
คน บวกควาย
บัวควายบัวควายบ้านเราบัวควายอันนี้ที่ที่นี่เรียกว่าปักนะ
ลอง ลองไหมคะ
ปัก
พ่อโคน
อืม ที่อุทัยธานีก็มีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมายนะครับเนาะครับ
ดูเขาแบบว่า โอ้โหโอ้เชิดใส่อีก
ยังคนละแบบ
โอ้สวัสดีคุณแม่น้องบุ้งคร
อันนี้จะเป็น สวัสดีเจ้
ับ
สวัสดีค่ะ
า
พอดีคุณแม่บอกว่าน้องแตงโมไม่ค่อยสบายแล้วครับ
ค่ะ
เขาเขาเป็นอะไรไม่สบายครับ
เออเป็นไอเป็นไข้นะคะ
เป็นไข้เนี่ยนะ
ค่ะ แล้วก็เอ่อหมอก็มาฉีดยาแล้วน่าจะซ้ำวันนี้น่าจะซ้ำนะคะ
อ๋อถึงว่าเนาะ
ต้องคอยต้องหมั่นดู
มีหน้าล่ะดูเกี้ยวกาดผิดปกติ
เขาดูกระวนกระวายเนาะ
ใช่
เราก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้
เพราะว่าโดนผูกไงคะ
ครับ อืม
ปกติเขาจะปล่อยไป
เข้าหมู่เข้าพวกพู
เข้าเข้า
น
ครับ
ฝูงกันนู่น
ครับ
นี่วันนี้เลยโดนโดนโดนผูกไว้
อื
นู่นนะคะมากันมากันละนะ
ม ครับครับ
พระเอก
รถถังรถถัง
พระเอกมาแล้วพระเอก
อ๋อรถถังนี่คือเป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยนะครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเพิ่งเพิ่งได้รางวัลเนี่ยค่ะ
เพิ่งได้รางวัลนะอาเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับไปแล้วรถถังนะครับมาขอเยี่ยมชมความงามหน่อยได้ที่สามโอ้เขาเขาวิ่งโหดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวมากเลยเขาอยู่ห่างๆแล้วกันนะโอ้โหโหสวยตัวตัวใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ควายไม่กัด ไม่ขวิดไม่ขวิดครับ
สวยมาก
ตอนนี้สองขวบครึ่ง
สองขวบ
น้องนิ้งช้างช้างหรือว่าควาย
น้องหนุ่งหนิงโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
ใจเย็น อย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลัง
อย่าอย่ามาลูกมา
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น
โชว์ตัวลูกโชว์ตัวหน่อย
โอ้แต่สวยจริงๆตัวใหญ่มาก
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
อ่าโชว์ตัวหน่อย
โอ้
นี่ไงคะ พี่รถถังที่ได้รางวัล
ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้
ไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตื่นตื่นตกใจตกใจ
โอ้ใจเย็นใจเย็นเขาตื่นคนเขาตื่นคน
ไม่
ครับ
ครับครับอ่าโอเค
เอาลูกไม่เอา
กลิ่นกลิ่นของคนเยอะ
เราอยู่ห่างๆอย่างโหแต่สวยจริงๆครับอันนี้คือควายประกวดนะครับนะ
ไม่เอาไม่เอา
เราให้เวลาเขานิดนึงนะ
สวยจริงครับ ครับ
ค่ะ
ทำไมอ่ะอ้วน
พี่ไผ่ตัวตัวนี้มันกี่ปีแล้วเหรอคะ
อ่ะ
สองขวบครึ่งค่ะ
สองขวบครึ่งตัวใหญ่มากแม่
อุ้ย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 
ใช่ไม่เอา
เสียวเสียวเสียว
หางหาง้
โอ เราเรามัวแต่ดูตัวใหญ่เรามาดูข้างหลังนี่ไหมอืม
หาง สวย
อ๋อ
บอกว่าบอกว่าเขาคงไม่ขวิดเรานะ
เมื่อกี้หันมาอยู่ข้างหลังเราเต็มเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นอย่าใจเย็นเย็นนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ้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 เขาตื่นวันนี้เขาตื่นนะครับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
ครับ ครับโอ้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 วันนี้เขาตื่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับมาเสียวแต่สวยจริงๆครับสวยจริงๆ
หาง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 
ไม่เอาลูก
ครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง
หางเออเออ
อ่าคุณพ่อครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับนะ
ไปต้อนก่อน
กิน
เดี๋ยวไปไปล้อมไปล้อม
เออ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอ้ยทำอะไร
เออเออเออ
ครับ
อ๋อ
ตกใจเหรอ
แล้วเลี้ยงได้อะไรน้องบุ้งทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
เลี้ยงน้องหรือน้องเลี้ยงเขาอ๋อ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงน้องเลี้ยงน้องควาย
<laughs> ก็เป็นมีหญ้าแล้วก็หัวอาหาร
มามามา
ครับ
ครับ
อืม
น้องหนิง
<laughs> พายไปปิ้งเราเลยจ้าพายปิ้ง
หนิงว่ามันอาจจะไม่ค่อยชอบหนิงนะหนิงดูดูดูแล้ว
เข้ามาดิ
ขี่ไหมขี่หลังได้นะ
โอ้ ย
ไม่ได้หรอกพี่ไผ่ขนาดหนิงยืนตรงเนี้ยเขายังจะเหยียบหนิงเลย
ครับ
เออเอออ๋ออ๋ออ๋อ
ครับขอบคุณมากครับรถถังโอ้โห
เดี๋ยวรอตอนมันขึ้นขึ้นขึ้นไปก็ได้อ้วน
ตัวใหญ่จริงๆครับ
ไปอ้วนไป
บ๊ายบายไปเลยวิ่งไปแล้วโอ้โหวิ่งแล้ว
อ๋อห่วงฝู งห่วงฝูง
วิ่งฉลุยเลย เขาวิ่งไปหาฝูงเขานะครับได้ที่สามนะ
เนี่ยจะได้ทุกตัวเลย
ตัวใหญ่กว่าน้องเขาอีกนะ
ครับ ปีหน้าคิดว่าจะได้ที่เท่าไหร่ครับ
ปีหน้า
เดี๋ยวจะโตกว่านี้อีกนะ
ปีหน้าพี่มาเชียร์
จะสูงกว่านี้อีก
<laughs> ครับ
นะ
ปีหน้า
ใช่นะตอนประกวดตอนตอนเนี่ยผ่านมาไม่กี่วันนะครึ่งเดือนมั้ง
ปีหน้ามันจะเป็นรุ่นรุ่นฟันแท้แล้วครับ ฟันแท้หนึ่งคู่
อืม
ยังยังแบบยัง
อ๋อ
ใช่
สูงไม่เท่านี้เลยอ่ะเหมือนเหมือนเนี่ยกลับมาว่าเอ้า
อันนี้ที่รถถังได้ได้ถ้วยมาคือเป็น
สูงขึ้นสูงขึ้น
ไอ้ฟันน้ำนม ฟัน
อืม
เตี้ยลงไม่น่าใช่
นมลุ่มน้ำ
<laughs> เอาเหรอ
ควายในลุ่มน้ำสแกกัง
คิดสิคิด
ครับ
ครับ
ปีหน้าถ้ามีโอกาสเราจะมานะ
ครับถ้ามีโอกาสจะมา
ปีนี้ไม่ทัน
ได้เลย
จะมาเยี่ยมชมจะมาฝังตัวอยู่ที่นี่เลย
ได้เลยครับยินดี
ครับมาค้นหาวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับนะ
อืมได้ครับ
ครับโอ้โหคุณแม่บอกว่าพอเขาเข้าฝูงแล้วเขาก็นิ่งแล้วนะเขาก็ไม่มีความกระวนกระวายแล้วครับอืม
เดี๋ยวจะต้องดู ลูกเขา น่าจะมีอยู่ประมาณสองตัว เป็นเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสวัสดีจ้าก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
บังคับ
สวัสดีก๋วยเตี๋ยว
เขาเลี้ยงควายหาเช้าเช้าเขามาเลี้ยงควาย
อ๋อน้องก๋วยเตี๋ยวหมาเลี้ยงควายนะครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็เดินตามน้องไผ่นิดนึงนะครับบอกว่าตอนนี้พอเขาเข้าฝูงแล้วเขาก็จะ ลดความกระวนกระวายลงนะครับ ก็จะ สงบลง มากขึ้นนะ
แต่เขาก็ยังเขาก็ยังระวังคนนอกอยู่ครับ
ครับครับครับเราก็ดูอยู่ห่างๆกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยครับคือถ้าควายไปจ้องมองอย่างเงี้ยคือเขาไม่ไว้ใจ
อืม
ใช่
<laughs> ได้ได้ได้ ครับ
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
อ่าเราซูมก็ได้นะ
ครับ
ๆได้ละ
ก็คงจะได้เท่านี้เพราะว่าถ้าเข้าใกล้กว่านี้เดี๋ยวเขาจะตื่นไปทางนู้น
ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ได้ครับนี่เราก็ซูมให้เพื่อนรับชมนะครับนี่ โอ้ สวยๆครับ เขาจะมีอะไรแม่นำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่นำนั่นก็คือจะเป็นจ่าฝูงเขาจะตามตัวนี้นะครับนะ
ครับ
ตัวนี้
ครับ
ตัวที่เขา
ตัวแม่เขาบ้านเนี่ยครับตัว
เขายาวๆ
อืม
ตัวขวาเนี่ยครับ
ตัวที่สอง
ครับ
ตัวนี้
อ๋อคุณพ่อมาแล้วโอ้โหพระเอก
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ควายสวยมากค่ะพ่อ
น้องควายสวยมากเลย
นี่สองคนเจ้า
เนี่ยสองคนเนี่ย
นี่ตัว
นี่ตัวไอ้คนเมือง
อ๋อนี่คนเมืองนะครับขอบคุณคุณพ่อมากครับนี่ครับ
เจ้าของควายงามเจ้ารถถัง